มะละกอที่เราทำการเสียบยอดไปนะครับ เนี่ยที่เราเสียบยอดตอนนี้เขาติดแล้วนะครับ เชือกเดี๋ยวเรายังไม่ออกก่อนนะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ เนี่ยต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่เราทำการเสียบยอดนะครับ คือถ้าเขาอยู่ในลักษณะเนี้ยเขาติดแล้วนะครับ ก็มีจุดที่ไม่ติดก็มีครับ ตรงเนี้ยไม่ติดเน่า ต้นเนี้ยเราตอนเขาทั้งหมด สามจุดนะครับสามจุดเลย อันนี้คือจุดที่หนึ่งเนี่ยที่เราตอนนะฮะอันนี้ไม่ติดนะครับ ไม่ติด อันนี้เราตอนนี่ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวถุงเราจะเอาออกนะครับ มันก็มีตอนมีการเสียบยอดเนี่ยติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับเพื่อนครับ ก็จะมี การติดแล้วก็ไม่ติดนะครับ อันนี้อย่างนี้คือติดแล้วนะครับ นะครับ แข็งแรงเลยครับ นะครับ มาดูสักทีนึงนะครับ ว่า ผลออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยติดนะครับ เขายังสดอยู่นะครับนะครับ อันนี้ผ่านไปประมาณ เกือบเกือบเดือนนะครับ